ใครใช้รถไฟฟ้าระวังให้ดีนะครับ จากเคสเคสหนึ่งนะครับในกลุ่มคนใช้รถไฟฟ้ายี่ห้อหนึ่งนะเขาซื้อรถไฟฟ้ายี่ห้อนี้มานะครับเนื่องจากว่าเขาอยากได้รถประหยัดน้ำมัน พอเขาไปติดฟิล์มเขาก็เห็นมีอุปกรณ์เสริมตัวหนึ่งคือ kick sensor นะครับคือเตะเพื่อเปิดฝาท้ายเขาติดประมาณหมื่นกว่าบาทเขาติดเพิ่มเนาะใช้ไปไม่มีปัญหาอะไรนะครับหลังจากนั้นเข้าศูนย์ไประยะเวลาหลังจากติดประมาณหกเดือนนะครับอาการที่เจอครับเข้าเกียร์ไม่ได้ครับรถดับทุกอย่างนะครับเข้าศูนย์แจ็คพอตครับคุณใครใช้รถไฟฟ้าหรือใช้รถที่มีระบบไฟฟ้าเยอะๆนะครับศูนย์แจ้งว่ารถผิดปกติเกิดจากการที่ติดตัว kick sensor นะครับไม่ยอมต่อสายไฟแยกไปเชื่อมสายไฟจากอย่างอื่นนะครับทำให้ระบบสายไฟเสียหรือพังหรือช็อตค่าเดินระบบไฟไฟแสนสามครับ แล้วไม่มีประกันเนื่องจากว่าเกิดจากการติดอุปกรณ์เสริมเองแล้วไม่ใช่แค่สายไฟนะกล่องทั้งรถพังหมดค่าซ่อม สี่แสน ลูกค้ากุมขมับเลยผมแนะนำอันนี้ผมแนะนำจากประสบการณ์ตรงเลยนะสำหรับคนที่ใช้รถอย่าติดอะไรเองนะครับโดยเฉพาะรถใหม่ๆผมพูดเลยผมทำอู่ซ่อมรถนะโดยเฉพาะ บี เอ็ม กับ Benz นะครับรถใหม่ๆส่วนใหญ่ที่เสียกล่องพังอ่ะ มันไม่พังตอนลูกค้าติดครับลูกค้าติดจอ Android ติดกล่องเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ครับประมาณสามปีหลังจากนั้นพออุปกรณ์ไฟฟ้าพวกนี้เสียนะครับมันช็อตถึงระบบ กล่องทั้งหมดนะครับผมเจอคันนึงนะปีรถปีสิบหก สิบเจ็ดนะครับไปติดกล้องหน้านะเราจำสายไฟผิดนะครับหูคุณลวนทั้งคันเสียหลายหมื่นหรือบางทีบางกล่องเป็นหลักแสนนะครับแนะนำรถอย่าติดอะไรอุปกรณ์ถ้าไม่ใช่ปลั๊กต่อตรงผมไม่แนะนำเลยนะรถใหม่ๆรถไฮบริดยังน่ากลัวอันนี้รถไฟฟ้าครับค่าซ่อมรวมไปเสร็จเกือบสี่แสนนะอันนี้ในศูนย์นะครับสงสารลูกค้าอย่างหนึ่งพอเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคุณต้องต้องผ่อนต้องผ่อนรถรถไม่ได้ใช้ตอนนี้อยู่ในอู่ประมาณสามเดือนนะครับอยู่ในศูนย์ศูนย์ยังให้คำตอบไม่ได้เงินค่าซ่อมก็ไม่มีไม่รู้จะทำยังไงคุณคิดว่าควรทำไงดีครับมีความคิดเห็นลองคอมเมนต์กันหน่อยแต่อยากจะบอกเลยเสียน้อยเสียมากครับอย่าเห็นกับการติดนู่นติดนี่เพิ่มนะครับเอาจริงผมไม่ได้ไม่แนะนำนะแต่ผมแนะนำว่าควรเป็นร้านที่ได้มาตรฐานมีประสบการณ์ตรงนะครับเนื่องจากอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกนี้นะแค่รถธรรมดาที่เป็นรถสันดาปหรือรถ พี เอช อี วี หรือรถไฮบริดอะระบบไฟฟ้ายังยุ่งยากเลยนะครับอันนี้เป็นรถไฟฟ้าโดยเฉพาะมีแต่กล่องนะครับมีแต่ระบบไฟฟ้าอันนี้พังไปใหญ่นะครับก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้จบยังไงแต่บอกนะครับอย่าหาทำนะแนะนำว่าอะไรก็ได้ถ้าทำต้องเป็นปลั๊กตรงรุ่นเท่านั้นนะครับระวังการหลุดประกันดีๆนะอ่านรายละเอียดการซ่อมนะครับแล้วก็การใช้รถไฟฟ้าของแต่ละยี่ห้อนะครับเพราะบอกเลยรถไฟฟ้าพังทีเจ็บตัวแน่นอนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคอมเมนต์หน่อยครับฝากติดตามช่องโนเนมด้วยนะครับ